สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชร ในช่องพี่สงค์จ้านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มพี่สงค์จ้านะครับตอนนี้เป็นเวลา8 โมงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารแพะนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดูนะครับเปิดคอกให้อาหารครับ นี่นะครับแพะก็จะนอนอยู่ชั้นบนกันนะครับ ชั้นบนนะครับตอนนี้ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะครับตอนนี้ครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ร้านกฐินนะครับ เป็นร้านกฐินนะฮะ อันนี้ก็คือ ยังออกมาไม่หมดนะครับนี่จะมีอีกชุดหนึ่งออกมานี่ครับวิ่งกันมากรูกันเลยนะครับใครที่หิวมากนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ทั้งตัวเล็กตัวน้อยนะครับพากันวิ่งมาเลยนะครับ ได้เวลาอาหารเช้านะครับ8 โมงแล้วนะครับ ครับก็อาหารเช้าที่ผมให้ก็จะเป็นพวกกฐินนะครับเป็นกฐินนะครับช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเป็นกฐินนะครับ ส่วนช่วงเที่ยงก็จะเป็นพวก ข้าวโพดบดนะครับข้าวโพดหมักนะครับพวกหญ้าหมักข้าวโพดหมัก รวมถึงหัวอาหารนะครับเสริมอาหาร พวกกากถั่วเหลืองนั่นก็มีผิวถั่วเหลืองนะครับ นี่ฮะใส่ไปนะฮะ นะครับแพะแต่ละตัวนะครับ ก็จะออกมากินอาหารกันนะครับ ตอนเช้า นี่ครับบางตัวก็ขึ้นนี่นะครับ ขึ้นร้านกฐินเลยครับเนี่ยจะตกนะครับซนนะครับบางตัวนี่ซนนะฮะ นี่ครับพอกินข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับเหยียบขึ้นข้างบน เคยครับ นี่ฮะ พอเขากินสักพักหนึ่ง เขาอิ่มแล้วเขาก็จะมานอนนะครับ นอนเล่นนะครับ แพะก็ไม่มีอะไรครับกินนะครับกินกับนอนนะครับ กิจวัตรของเขา ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับค่อนข้างจะหากฐินยากนะครับ นี่ครับผมก็มี พวกฟางไว้เสริมนะครับ นี่ฮะฟางเก็บไว้นะครับฟางไว้เสริมนะฮะ ทำทั้งหมด นี่นะครับ ที่ให้อาหารผม ทำทั้งหมด2ที่นะครับ แพะผมในคอกนี้ก็ประมาณ30ตัวนะครับอย่างที่เห็นนะ30ตัวนะครับ รวมทั้งตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้ด้วยนะครับ30ตัวประมาณนั้นนะ ส่วนคอกนี้นะครับคอกนี้มีประมาณ40ตัวนะครับเนี่ย คอกนี้ก็กำลังกินกันครับคอกนี้คอกเก่านะครับ มีประมาณ40ตัวนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ นะครับคอกนี้จะเป็นคอกใหญ่นิดนึงนะครับ40ตัวนะครับ มีประมาณ40ตัว นี่กำลังกินกระถินกันเหมือนกันครับ ส่วนคอกนี้ เป็นคอกใหม่นะครับ คอกใหม่ อันนี้แพะ ประมาณ30ตัวครับที่เห็นกินกระถินอยู่นะครับ ดูเจ้าตัวเล็ก เขากินกระถินก็ไม่กินเอาขึ้นไปนอนบนรางอาหารนะครับเพราะว่าพวกนี้ยัง กินนมกันอยู่นะครับ เพิ่งออกมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับประมาณ3สัปดาห์กว่าๆนะครับ นี่นะครับ3สัปดาห์กว่าๆไม่ถึงเดือนนะครับ แต่บางตัวก็เริ่มนี่ครับ นี่ฮะออกพร้อมๆกันนะครับบางตัวก็เริ่มหัดกินกระถินแล้วนะครับเริ่มเห็นแม่กินก็เริ่มจะกินตามเป็นแล้วนะครับ แต่บางตัวก็ยังกินนมก็ยังอิ่มอยู่นะฮะนี่ฮะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม